กฎเหล็กใหม่ของเกาหลีที่หวังจะลดคดีบูลลี่ในโรงเรียน ความเป็นจริงที่แปลกใจและผลกระทบต่อนักเรียน ความเป็นจริงที่แปลกใจ เมื่อพูดถึงซีรีส์เกาหลีท้ายปีมักจะมีเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องของเดือด และความรุนแรง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ๆ แต่ละซีรีส์ที่ออกมาในช่วงท้ายปีมักจะมีเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องของการรุมทำร้าย และความรุนแรงในโรงเรียน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ๆ แต่ละซีรีส์ที่ออกมาในช่วงท้ายปีมักจะมีเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องของการรุมทำร้าย และความรุนแรงในโรงเรียน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ๆ แต่ละซีรีส์ที่ออกมาในช่วงท้ายปีมักจะมีเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องของการรุมทำร้าย และความรุนแรงในโรงเรียน Dear X ซีรีส์ที่ดัดแปลงจากเว็บตูน Dear X เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงจากเว็บตูนชื่อเดียวกันโดยบังจีวุน ซึ่งเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงในเกาหลีซีรีส์นี้เป็นเรื่องของแพ็กอาจิน คิมยูจอง ที่เป็นดาราดังทะลุฟ้าแต่มีประวัติในวัยเด็กที่เต็มไปด้วยปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและในโรงเรียน ซึ่งสอนให้เธอสู้กลับด้วยวิธีที่ร้ายลึกมีผู้ชายอีกคนที่สนับสนุนเธอคือยุนจุนซอ คิมยองแด ซึ่งเป็นลูกติดแม่เลี้ยงของเธอ ซึ่งเธอจะค้นพบว่าเธอจะมีอำนาจ หากกลายเป็นคนดังและอำนาจนั้นจะปกป้องเธอจากคนร้ายที่จะทำลายเธอ กฎเหล็กใหม่ของเกาหลี Dear X เป็นซีรีส์ที่ดูสนุกลุ้นระทึกไม่มีแผ่ว แต่ประเด็นที่เราหยิบมาในคราวนี้เพราะนอกจากซีรีส์จะเน้นความรุนแรงภายในโรงเรียนแล้ว ก็ให้บังเอิญว่าล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายใหม่ในเกาหลี ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ทั่วประเทศอย่างจริงจังตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันยี่สิบหก นี้เป็นต้นไป กฎหมายใหม่ กฎหมายใหม่นี้จะมีผลบังคับใช้ทั่วประเทศอย่างจริงจังตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันยี่สิบหก นี้เป็นต้นไป โดยทุกมหาวิทยาลัยต้องนำประวัติความรุนแรงในโรงเรียน มาใช้พิจารณาในการเข้ารับสมัครนักศึกษาใหม่ ซึ่งรวมถึงการมีผลต่อคะแนนรวม หรือการตัดสิทธิ์คัดออกได้ด้วย โดยนับตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันยี่สิบห้า นี้ มีมหาวิทยาลัยหลายแห่งเริ่มทดลองใช้แล้ว โดยเริ่มจากการหักคะแนนผู้สมัครที่มีประวัติรังแกเพื่อน แนวทางนโยบาย ผู้กำหนดนโยบายนี้คือสภามหาวิทยาลัยเกาหลีรวมกับกระทรวงศึกษาธิการได้ออกแบบแนวทางรับสมัครนี้ โดยกำหนดว่าจะตัดสิทธิ์ผู้มีประวัติใช้ความรุนแรงในโรงเรียนแม้ว่าผู้นั้นจะมีคะแนนเรียนดีเด่นแค่ไหนก็ตาม หรืออาจจะมีการหักคะแนนตามความรุนแรงของเหตุการณ์นั้น เช่นระดับการขอโทษอย่างจริงใจ การย้ายออกการไล่ออกแนวคิดนี้ได้แรงกดดันจากสาธารณะหลังจากเกิดคดีดังขึ้นหลายต่อหลายครั้งไปจนถึงการตั้งคำถามถึงพวกที่เรียนดีแต่พฤติกรรมเลวทรามครั้งนี้ ขั้นตอนการตรวจสอบ แหล่งข้อมูลจากบันทึกพฤติกรรมในระบบ นักเรียนทุกคนจะมีแฟ้มประวัติชีวิตที่ออกโดยกระทรวงศึกษาธิการแฟ้มนี้จะระบุทั้งผลการเรียน การเข้าเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมและประวัติการกระทำผิดวินัย หรือความรุนแรงในโรงเรียนหากมีการไต่สวน หรือพิสูจน์ได้ว่าเกี่ยวข้องกับความรุนแรงในโรงเรียนข้อมูลจะถูกบันทึกลงแฟ้มนี้โดยอัตโนมัติพร้อมระดับความรุนแรงตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า ตามคำตัดสินของคณะกรรมการว่าด้วยความรุนแรงในโรงเรียน กระบวนการยืนยันข้อเท็จจริงก่อนที่ชื่อของนักเรียนจะถูกระบุต้องเริ่มจากมีผู้แจ้งเหตุต่อคณะกรรมการระดับเขต คณะกรรมการจะเรียนสอบสวนทั้งฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาและผู้เสียหายไปจนถึงครูประจำชั้นพยานและหลักฐานเช่นดิจิทัลฟุตปรินท์กล้องวงจรปิดและอื่นๆ จากนั้นจะตัดสินระดับโทษระดับ หนึ่งถึงสอง ตักเตือน ขอโทษ เข้ารับการปรึกษา ระดับ สามถึงห้า กักตัว พักการเรียนชดใช้ค่าเสียหาย ระดับ หกถึงเก้า ย้ายโรงเรียน ไล่ออกผลคะแนนจะถูกบันทึกแต่ตลอดกระบวนการเหล่านี้ผู้ปกครองและนักเรียนมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ภายในระยะเวลาที่กฎหมายก มนด ระยะเวลาที่บันทึกในระบบเดิมที่คือแค่ สอง ปี หลังจบการศึกษาแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลได้ขยายเป็น สี่ ปีหลังจบมัธยมปลาย หลังจากนั้นระบบจะถูกลบโดยอัตโนมัติเว้นแต่บุคคลนั้นจะมีคดีอาญาหรือความผิดร้ายแรง มหาวิทยาลัยจะได้รับแฟ้มข้อมูลนี้จากระบบของกระทรวงศึกษาในช่วงการพิจารณารับสมัครผู้สมัครต้องลงนามยินยอมให้เปิดเผยข้อมูล ซึ่งหากไม่ยินยอมก็จะกลายเป็นสละสิทธิการสอบเข้าโดยปริยายอย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยจะไม่เห็นรายละเอียดจะประเมินจากระดับความผิดและคะแนนเท่านั้นแต่จะไม่เห็นข้อมูลส่วนตัวเช่นชื่อของเหยื่อหรือรายละเอียดคำให้การเพื่อป้องกันการกลั่นแกล้งหรือไม่เป็นธรรม ถูกใส่ร้าย อย่างที่รู้กันว่าดราม่าชาวเน็ตในเกาหลีนั้นหนักหน่วงมาก และมีดาราดังหลายคนเคยถูกกล่าวหาว่าเคยใช้ความรุนแรงในโรงเรียน ซึ่งทำให้เกิดข่าวลือและผลกระทบต่อชีวิตและงานงานของพวกเขา ซึ่งบางคนก็มีการสารภาพหลังจากถูกขุดทางเน็ตว่าเคยอยู่ในกลุ่มผู้ใช้ความรุนแรงแอร์